สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเอามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วนะครับผมนะแนวทางที่น่าสนใจแนวทางที่พี่น้องหลายท่านก็รอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะแนวทางหวยซองยามเช้านะครับผมพี่น้องครับผมเนาะแนวทางชุดนี้กับพี่น้องหลายท่านก็รอติดตามกันนะครับผมเนาะหลายชุดหลายแนวทางนะครับผมเนาะหลายงวดผมก็มาลงให้ก็ถือว่าแน่นอนอยู่ครับผมแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะเอารอบที่ผ่านมานะครับผมเนาะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมของหนึ่งสิงหนึ่งกันยายนนะครับผม กลับมาเบิ่งของงวดที่ผ่านมาสิบหกสิงหา สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาพี่น้องครับผมให้ตัวเดียวคือเก่าเน้นๆพี่น้องครับผมหกนะครับผมนะเขาหกสามนะครับผมเน้นๆเลยนะครับผม เขาล่างหกสามนะครับผมเน้นๆตัวเดียวนะครับผมหกตัวเดียวเขาหกสามนะครับผมเนาะเอาแนวทางที่น่าสนใจพี่น้องครับผมชุดนี้นะครับผมเลขบนหลายโตนะครับผมเลขตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับผม เอาตามต่อสำหรับงวดนี้พี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแนวทางหวยซองยามเช้านะครับผมหนึ่งกันยายนหกแปดนะครับผม งวดนี้ ให้เด่นหาตัวเดียวพี่น้องครับผมเอาเด่นหาได้พี่น้องผู้ใดมักหาบ่พี่น้องครับผม อ่าหาตัวเดียวนะครับผมบ่รู้ว่าบนว่าล่างนะครับผมเนาะอ่าเล่นบนเล่นล่างได้นะครับผมจับคู่สองคู่เน้นๆเน้นๆนะครับผมเนาะศูนย์ห้าสามห้านะครับผมเนาะตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมเนาะ อ่าสองชุดเน้นๆคือเก่าครับผมศูนย์ห้าสามห้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหากะเอาไปพี่น้องครับผมเอาไปไว้พิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับผมทุกตัวเลขทุกแนวทางอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะมีสิทธิ์มาได้เบิดทุกทุกตัวเลขนะครับผมเนาะบ่มีไผลวงรู้ได้ว่าจะมาตัวใดพี่น้องครับผมมาก็ค่อยจัดพี่น้องครับผมบ่มากับพานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางยามเช้าชุดนี้นะครับผมเนาะน่าสนใจอยู่นะครับผมเนาะ เอาแห้งๆปังๆเรื่อยๆกันนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับผมเนาะตัวเลขตัวลายตัวนะครับผมเนาะ เลขไม่เยอะก็น่าสนใจอยู่พี่น้องครับผมถ้าเอาไปลงทุนก็ ก็ลงทุนบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเอาวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับผมมาคอยจัดเด้อพี่น้องเด้อมามากับพานนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับผมทุกการลงทุนยังมีความเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงหน่อยได้หน่อยพี่น้องครับผมเสี่ยงหลายได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็มารอลุ้นกันนะพี่น้องเนาะเอาวันนี้จะเด่นตัวใดมาตัวใดจะเป็นเป็นไปตามตัวใดนะครับผมเนาะตามที่เฮามาวิเคราะห์กันบ่พี่น้องครับผมนี่ให้มาปังเรื่อยๆมันๆกันทุกคนทุกคนนะครับผมมารอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะลาคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม